มาถึงที่เชียงใหม่แล้ว มาบอกกันเลยว่าคราวนี้ทำไมพ่อแม่พี่น้องต้องเลือกพรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกลทั้งชัด แล้วก็พร้อม จุดยืนทางการเมืองของพรรคก้าวไกล มีลุงไม่มีเรา และมีเราไม่มีลุง
ผมบังอาจใช้คำว่าปรากฏการณ์ก้าวไกลก็แล้วกัน ในช่วงเพียงแค่เดือน2เดือนก้าวไกลมาไกลได้ถึงขนาดนี้ผมก็ต้องเรียกว่าปรากฏการณ์
ซึ่งวันนี้คงจะต้องมาวิเคราะห์กระแสก้าวไกลจริงๆ ทิศทางของเวทีปราศัยคนมากขึ้นเรื่อยๆ เวทีแน่น แล้วก็ตลาดแตกกันเลย
ความร้อนแรงของก้าวไกลอันนี้บอกได้เลย มันเกิดจากอะไรทำไมคุณพิธาถึงร้อนแรงลุงตู่อยู่ไหน
ลุงตู่ไม่ได้อยู่ต้นๆนะคะ
นายกนายก
อันนี้พี่ธนาธรน้องธนาเทียม
แล้วอะไรมันคือบทบาทเขาในฐานะเป็นพรรคฝ่ายค้านแล้วมันเห็นผลไหม อันนี้ขอเถียงใจขาดเลย แบบไม่ใช่เป็นแฟนคลับก้าวไกลด้วย มีพรรคฝ่ายค้านพรรคไหน ที่ daring เท่ากับพรรคก้าวไกล
พรรคอนาคตใหม่และก้าวไกลใน 4 ปีที่ผ่านมา ในฐานะฝ่ายค้านเนี่ยได้ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในสังคมไทยมากขนาดไหน
ขอเสียงคนรักพรรคก้าวไกลหน่อยแล้ว
เราต้องการใช้บัตรเลือกตั้งเพื่อพิสูจน์ว่าพรรคการเมืองของประชาชนที่ทำงานมีอยู่จริงและเกิดขึ้นได้จริงในประเทศไทย พรรคที่ไม่ง้อนายทุนไม่ต้องเกรงใจนายทุนไม่พึ่งนายทุนกราบแทบเท้าแค่ประชาชนเท่านั้นมีอยู่จริง วันนี้ก้าวไกลกล้าประกาศว่าเรามีหัวคะแนนมากที่สุดในประเทศไทย
น้องๆทีมงานบอกว่าลองไปเปิด TikTok ดู ปรากฏว่าเปิดไปแป๊บเดียวครับ เจอหัวคะแนนธรรมชาติของพรรคก้าวไกลล้อมเอาไว้หมดเรียบร้อยแล้วครับ ป้ายที่เรามีน้อยอยู่แล้ว เวลาป้ายล้มลง หัวคะแนนธรรมชาติของเราก็ไปยกป้ายมันกลับมาให้ เวลาป้ายถูกทำลายพวกเราก็ไปซ่อมแซมให้ เวลาร้านอาหารออกใบเสร็จออกบิล ก็ยังมีแก่ใจเขียนโน้ตเอาไว้เล็กๆว่าสนับสนุนพรรคก้าวไกล ทุกคนช่วยกันกระจายข่าว ช่วยกันทำงาน ขยายงานความคิดของพวกเรา ทั้งๆที่พวกเราไม่รู้จักกันมาก่อนเลย นี่แหละครับเป็นตัวอย่างของการเมืองแห่งความหวัง นี่แหละครับเป็นตัวอย่างของการสร้างพรรคการเมืองที่มีพี่น้องประชาชนทุกคนร่วมกันเป็นเจ้าของ
ต้องมาหาเสียงเลยพรรคเบอร์หนึ่งเนี่ยมันต้องมา
ไปยังไง
เลือกกูแล้ว
เคยได้ยินไหมครับนักวิเคราะห์การเมืองหลายคนมักจะบอกว่าพรรคก้าวไกลนั้นอาจจะโดดเดี่ยวทางการเมืองเราไม่ควรจะวัดความโดดเดี่ยวของพรรคการเมืองบนพื้นฐานว่าประกาศนโยบายไปแล้วพรรคอื่นเห็นด้วยมากน้อยแค่ไหนความโดดเดี่ยวของพรรคการเมืองมันวัดกันที่ว่าประชาชนให้การสนับสนุนนโยบายของพรรคการเมืองนั้นมากน้อยแค่ไหนผมมั่นใจว่าไม่ว่าในจังหวัดไหนพรรคก้าวไกลไม่โดดเดี่ยวอย่างแน่นอนครับ
ก้าวไกลเชื่ออย่างนี้นะครับว่าสวสุดท้ายเนี่ยเป็นแค่เสือกระดาษไม่มีทางที่จะกล้าสวนมติของประชาชนโดยเฉพาะความต้องการความเปลี่ยนแปลงของประชาชนตอนนี้เนี่ยมันรุนแรงมาก
17 ปีนี้มีปีไหนที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมอ่อนแรงเท่านี้มีไหมครับ ไม่มีวันที่เขาอ่อนแอมีโอกาสที่จะทำเรื่องยากๆให้เป็นจริงได้ในประเทศไทย วาระที่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้มาก่อน กลับอยู่แค่เอื้อมไม่ว่าจะเป็นสุราก้าวหน้าไม่ว่าจะเป็นยกเลิกการเกณฑ์ทหารแบบบังคับไม่ว่าจะเป็นสมรสเท่าเทียมสภา66ผ่านแน่นอน ผ่านแน่นอน
ชีวิตความเป็นอยู่ประเทศเรามันตกต่ำทุกวันนี้ เพราะเราปล่อย ให้ฝ่ายหนึ่งที่ต้องการแช่แข็งประเทศไทยกล้าฝันและไม่มีใครไปขวางมันกล้าแม้กระทั่งล้อมปราบยิงประชาชนในเมืองหลวงตรงเนี้ยเขาก็กล้าฝันกล้าทำแต่เวลาพูดถึงความฝันของประชาชนเป็นไงครับมันเป็นไปไม่ได้ทำไมเราต้องถูกบีบให้เจียมเนื้อเจียมตัวพอเพียงขนาดนี้ครับ เราอยากเห็นระบบการเมืองที่อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนแค่นี้มันฝันไม่ได้หรอครับ เพราะพรรคอนาคตใหม่ฝันวันนี้ก้าวไกลก็สืบต่อความฝันอย่าไปเชื่อว่าความเปลี่ยนแปลงความฝันเพื่อคนส่วนใหญ่เป็นไปไม่ได้ตามที่เขาหลอกลวง
เราไม่ขอ10 เสียงจากบ้านท่านหรอก ถ้าบ้านท่านมี10 เสียงเราขอ20 เสียงเลยครับไปหามาให้ด้วยอีก10 เสียง ไม่งั้นชนะไม่ได้ครับคุยกับเพื่อนข้างบ้านให้ด้วยคุยกับคนในชุมชนให้ด้วยคุยกับคนในตลาดให้หน่อยคุยกับคนในที่ทำงานให้หน่อยถ้าช่วยกันคนละไม้คนละมือเราทำได้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้จริง
เอาปลายปากกาของเราเป็นอาวุธที่แหลมคมกว่าปืนเป็นอาวุธที่แหลมคมกว่ากระสุนพรรคอนาคตใหม่ไม่ใช่สถานที่ไม่ใช่องค์กรแต่คือผู้คนที่พร้อมเดินทางร่วมกันไม่ว่าจะยุบอีกกี่พรรค เลือกเพื่อตบหน้าคนที่ยุบพรรคอนาคตใหม่
เปลี่ยนจากพฤษภาทมิฬเปลี่ยนจากพฤษภาเลือดเป็นพฤษภาแห่งความหวังผ่านการเลือกตั้ง
นี่คือชั่วโมงแห่งความเป็นไปได้ไม่ใช่เวลาที่คนไทยจะต้องเจียมเนื้อเจียมตัวแต่เป็นเวลาที่พวกเราประชาชนกล้าปักธงให้ไกลฝันถึงประเทศไทยที่ดีกว่านี้ฝันถึงความเท่าเทียมเป็นธรรมในสังคมไทยกล้าคิดกล้าฝันไปกับพวกเรานี่คือโมงยามของความทะเยอทะยาน ขอโอกาสพรรคก้าวไกลขอโอกาสพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี
เราจะมาเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปด้วยกันและเราจะมาเปลี่ยนโลกใบนี้ไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง